เคยรู้สึกไหมครับว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก เมียจับได้ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอผมได้มารู้จักกับร้าน LEGENDS SHOP ปัญหาของผมก็หมดไป มันทำให้การเติมเกมของผมเป็นเรื่องสันติ หลักฐานไม่เหลือ ปลอดภัย ราคาก็ถูก สะดวกรวดเร็ว ขายกันตรงๆเลยละกัน LEGENDS SHOP ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะครับ
สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกๆท่านนะ วันนี้ก็อยู่กับผม junqko ในเกม Ragnarok X Next Generation นั่นเองครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับผมเราก็จะมาพูดถึงอัปเดต patch นะครับประจำวันที่ 27 กันยายนนั่นเองนะครับผมว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับผมใน patch นี้นั่นเองนะครับอ่ะก่อนอื่นก็ต้องทราบก่อนนะครับว่าจะอัปเดตวันที่ 27 เวลาตี 5ถึง 8 โมงเช้านั่นเองนะครับอ่ะโอเคเนาะซึ่งวันนี้เนี่ยที่ผมอัดคลิปอยู่นะครับก็คือเที่ยงคืนนั่นแหละนะครับจะมีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกที่เพิ่มเข้ามาเลยนะครับผมก็คือเพิ่มโหมดการเล่นศึกชิงชัยสุดยอดนักรบข้ามเซิร์ฟนั่นเองนะครับศึกชิงชัยสุดยอดนักรบข้ามเซิร์ฟเป็นศึก PVP ข้ามเซิร์ฟแรกที่จะเปิดในวันที่ 27 ก็คือพรุ่งนี้เลยนะครับเป็นเวลา 14 วันหรือว่า 2 สัปดาห์นั่นเองนะครับโดยจะเปิดให้เล่นในวันจันทร์พุธศุกร์เวลา 2 ทุ่มถึง 3 ทุ่มนั่นเองนะครับคุณจะได้ต่อสู้กับนักผจญภัยจากต่างเซิร์ฟรอบละ 20 คน และจะต้องพยายามอยู่รอดเป็นคนสุดท้ายให้ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับPVP กันนะครับ สู้กันเป็นหลักนะครับผมแล้วก็อยู่ให้ได้เป็นคนสุดท้ายนั่นเองนะครับ ก็รอดูอีกทีนึงว่ารางวัลแต่ละซีซั่นเนี่ยจะเป็นอะไรนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นของที่น่าสนใจนะครับผม ต่อมานะครับ อันนี้จะเป็นเพิ่มฟังก์ชันใหม่กู้คืนของรางวัล เปิดใช้อาทิตย์แรกแจกไม่ยั้งนะครับผม คุณเคยประสบปัญหาเหล่านี้หรือไม่พลาดการรับของรางวัลจาก Mission Board OX Quiz Dungeon รายวันหรือ Quest อื่นๆนะครับ แต่วันนี้คุณสามารถกู้คืนรางวัลเหล่านั้น ในสัดส่วนที่กำหนดได้แล้วนะครับ อันนี้เนี่ยจะคล้ายๆกับตัวเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันนะครับ ก็คือถ้าสมมุติว่าวันไหนเนี่ยที่เพื่อนๆลืมทำ quest board ลืม OX หรืออะไรก็ตามนะครับ ในวันถัดไปเนี่ยเขาก็จะมีให้เราเนี่ยเหมือนกับกู้คืนรางวัลได้นั่นเองนะครับอาจจะเป็นแบบว่าถ้าเกิดเป็นฟรีอาจจะได้รางวัลไม่เต็ม แต่ถ้าเกิดว่าใช้เพชรปีกก็อาจจะได้รางวัลแบบกลับมาเต็มหรือว่าประมาณ 90% นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นระบบสำหรับคนที่อาจจะไม่ได้ว่างเล่นทุกวัน บางวันลืมลง OX อะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถที่จะช่วยได้นั่นเองนะครับนะ ต่อไปครับ ข้อ 3 นะครับ อัปเดตรางวัล Kingdom Pass เดือนตุลาคมนะครับ แม่มดและจันเซี่ยวเป็นสัญญาณของเทศกาลฮาโลวีนโปรดติดตามนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะเป็นชุดเดียวกับตัว ของเซิร์ฟไต้หวันหรือเปล่า หรือว่าจะเป็นเซตใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับนี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสัตว์ขี่ของเซิร์ฟไต้หวันนะครับ ที่เป็นตัวฮาโลวีนจันเซี่ยวนะครับ อ่านจากคำใบ้น่าจะใช่นะครับ แล้วก็ตัวชุดเนี่ย ก็จะเป็นชุดตัวนี้นะครับผมที่คิดว่าน่าจะใช่นะครับน่าจะนะยังไม่ได้ confirm นะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวนี้นั่นเองนะครับก็เดี๋ยวรอติดตามดูอีกทีหนึ่งละกันอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับอาจจะเป็นของใหม่เลยก็ได้อันนี้ก็อยากให้เพื่อนๆรอลุ้นกันแต่อันนี้ก็เอามาให้ดูว่าไอชุดตัวเนี้ยกับสัตว์ขี่เนี้ยมันดูใกล้เคียงกับคำใบ้นั่นเองนะครับอ่ะต่อมานะครับผมว่ามีอะไรกันต่อนะครับผมการปรับปรุงอื่นๆและการแก้ไขบั๊กนะครับผมเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับสลามในแดนอัศจรรย์นะครับเพิ่มไอเทม Headgear Mentor Slime นั่นเองนะครับผมหรือหน้ากากสลามในร้านค้าของจูนะในฉากลูกเต๋านั่นเองนะครับผมคือก่อนหน้านี้เนี่ยในตัวร้านค้านะครับผมก็จะไม่มีตัวนี้นะครับผม ไม่มีตัวนี้เนาะหรือตัวนี้เนี่ยแหละผมจำไม่ได้แล้วสักตัวหนึ่งเนี่ยมันหายไปนะครับก็มีการเพิ่มเข้ามานั่นเองนะครับแต่ไม่รู้ว่าราคาจะเท่าไหร่นะฮะอันนี้ก็ต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะครับผมและมีอะไรอีกนะครับปรับปรุงมุมกล้องในฉากลูกเต๋าสลามแดนอัศจรรย์เพิ่มฟังก์ชันย้อนกลับมุมมองนะครับก็อันนี้ก็ไม่มีอะไรแค่ปรับมุมกล้องเฉยๆนะครับปรับปรุงความเร็วในการเคลื่อนที่ของสลามในฉากลูกเต๋าให้เคลื่อนที่เร็วขึ้นนะครับ ใครอาจจะรำคาญเพราะว่าทุกวันต้องทอยเป็น10รอบ20 30บางคนทอยเป็น100รอบต่อวันนะครับแล้วแบบสลามก็ค่อยๆดึงไปอันนี้ก็ช่วยให้เร็วขึ้นแล้วก็ประหยัดเวลามากขึ้นนั่นเองนะครับผมปรับปรุงคำอธิบายอีเวนต์บางส่วนโอเคไม่มีอะไรนะครับแก้ไขปัญหาการแสดงผลของฉากสัตว์ขี่ costume ในอีเวนต์สลามนั่นเองก็ไม่มีอะไรครับเป็นแก้เล็กๆน้อยๆนะครับแก้ไขปัญหาช่องทางการได้รับสัตว์เลี้ยงสลามที่ผิดพลาดนะครับ อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่ามันเป็นบั๊กหรืออะไรเพราะว่าผมก็ไม่ได้เจอนะครับแก้ไขเอฟเฟกต์ของเซตการ์ด Ox Disaster ที่ผิดพลาดในฉาก KVM นะครับตัวนี้ก็อาจจะมีผลผิดพลาดของการ์ดตัวนี้นะครับใน KVM ที่แบบว่าเด้งเลือดหรืออะไรพวกนี้นะครับแก้ไขปัญหาพรสวรรค์ของสัตว์เลี้ยงสลามที่การฟื้นฟูพลังของเจ้าของไม่เป็นไปตามเปลี่ยนแปลงของ Max HP นั่นเองนะครับก็คือเหมือนเด้งเลือดเท่าเดิมตลอดไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงตามเลือดหรือเปล่านะครับตรงนี้นั่นเองนะครับผมเนื้อหาอื่นนะครับแก้ไขปัญหาการถูกสลามเขมือบขณะพุ่งรถเข็นนะครับอันนี้ก็คือหมายถึงว่าพวก พ่อค้าที่แบบว่าขึ้นรถเข็นกำลังพุ่งอยู่เลยแล้วโดนสลามเขมือบไปเลยอันนี้ก็น่าจะไม่โดนแล้วนะครับเพราะว่าเวลาพ่อค้าพุ่งเนี่ยเขาก็จะไม่โดนอะไรเลยนะครับแก้ไขปัญหาการแสดงข้อความเตือนผิดพลาดขณะอัปเกรดอุปกรณ์ Armor Set Odin นั่นเองนะครับตรงนี้หมายความว่าอะไรครับตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตเห็นเนี่ยจะเห็นหลายๆคนที่ เล่นเซตโอดินเนี่ยจะแบบว่ามีค่าอัปเกรดที่สูงกว่าเลเวลของตัวเองแบบผิดปกตินั่นเองนะครับตรงนี้ก็น่าจะแก้ไขเรียบร้อยนะครับหมายถึงว่ามันแสดงผลรูปภาพผิดปกตินั่นเองนะครับแก้ไขปัญหาเอฟเฟกต์ฟื้นฟู HP ไม่เกิดขึ้นหลังติดตั้งการ์ดเดียโบนะครับซึ่งตัวนี้ผมได้ทดสอบแล้วเนี่ยก็ ฟื้นฟูได้ปกตินะครับ แต่แค่มันไม่ได้ตามตรงตามคำอธิบายเท่านั้นเองนะครับ ก็รอดูแล้วกันว่าหลังจากแก้ไขแล้วการ์ดใบนี้จะ work ขึ้นหรือว่ากากลงนะครับ ก็รอดูนะครับ แก้ไขปัญหาเลเวลเริ่มต้นผิดพลาดของ Abyss Orc Lord นะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็เป็นตัว Orc Lord ในบ้านกิลนะครับ แก้ไขปัญหาการเพิ่มสัมประสิทธิ์ damage เซนนีสตอมไม่เป็นผลหลังจากเปิดใช้ในอาวุธเงานะครับ อันนี้ก็เป็น bug ของพ่อค้านะครับ แก้ไขปัญหา skill พิษของ Assassin ยังคงมีผลต่อสู้ ผู้เล่นที่ถูก skill ในรอบต่อไปหลังจากสิ้นสุดรอบ KVM อันนี้ดีมาก อันนี้เป็นสิ่งที่เราโดนกันบ่อยมากใน KVM ก็คือปกติ KVM เราก็จะต้องชนะ 2 รอบในการที่จะชนะทีมนั้นๆใช่ไหมครับแต่ว่ามันจะมี bug ที่แบบว่าพอเราจบรอบนึงแล้วเนี่ยบ่อพิษของ Assassin เนี่ยก็ยังอยู่ที่เท้าของเรา แล้วทำให้การเริ่มรอบที่2เนี่ยเลือดของเราไม่เต็มนะครับ ตรงนี้แก้ดีมากๆนะครับผม แก้ไขปัญหากติกาเวลากลางวันกลางคืนไม่ตรงกับการ์ดที่ drop จริงสำหรับการ drop MVP การ์ดนะครับโอเคนะเพิ่มคำอธิบายเกี่ยวข้องกับการได้เปรียบเสียเปรียบธาตุต่อบอสในทิปสมุดคู่มือ อันนี้ก็ดีนะครับ ก็สำหรับผู้เล่นใหม่ที่แบบอาจจะไม่รู้เรื่องธาตุหรืออะไรตรงนี้ก็จะมีบอกเข้ามานะครับ เพิ่มคำอธิบายเกี่ยวกับ เอฟเฟกต์ debuff stun ในทิปของสมุดคู่มือนักผจญภัยนะครับ ก็หลักๆก็คือเหมือนกับเพิ่มพวกไกด์ต่างๆ ในสมุดคู่มือให้เพื่อนๆได้อ่านได้ง่ายขึ้นนะครับ ปรับปรุงลำดับความสำคัญของ skill สำหรับสัตว์เลี้ยงที่มีชื่อเหมือนกัน แต่มีเลเวลไม่เหมือนกันนะครับโอเค ปรับปรุงคำอธิบายและ UI บางส่วนนะครับ แค่นี้นะครับที่อัปเดตเข้ามานะครับคร่าวๆนะครับ ก็หลักๆสรุปให้ฟังแล้วกันนะครับผมว่าจะมี PVP ศึกชิงชัยข้ามเซิร์ฟเนี่ยซีซั่น1เป็นเวลา 2 สัปดาห์นั่นเองนะครับ ก็คือทั้งหมด 6 วันนะครับ เพราะว่าอาทิตย์หนึ่งเนี่ยก็คือจะมีจันทร์ พุธศุกร์ใช่ไหม2 สัปดาห์ก็ 6 วันนั่นเองนะครับ แล้วก็มีระบบกู้คืนเข้ามานะครับ ซึ่งก็จะทำให้ผู้เล่นแบบว่า ถ้าสมมุติว่าวันนี้ไม่ว่างจริงลืมทำ quest board ไปหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะช่วยได้นั่นเองนะครับ แล้วก็ Kingdom Pass ใหม่ของเดือนหน้าก็รอติดตามไม่แน่ใจว่าจะใช่ตัวที่ผมบอกหรือเปล่า แล้วก็พรุ่งนี้ก็น่าจะทอยลูกเต๋าสลามกันได้แบบลื่นไหลมากขึ้นนั่นเองนะครับ โอเคฮะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันถือว่ามาเป็นคลิปอัปเดตให้เร็วคร่าวๆนะครับผมก็ใครสงสัยอะไรก็สามารถเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ใน live stream นะครับผมก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ